แตกครับ ผึ้งแตกผึ้งแตก เอ๊ะทำไมถึงแตกใส่ สาเหตุอะไรครับแตกลึ่มเลย ไว้ใจดูใกล้ๆสักหน่อย เอ๊ะทำไมผึ้งแตกลืมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสักครู่ครับ โอ้แตกใส่ผีเสื้อครับผีเสื้อไปกวน โอ้โหกว่าจะตามเจอพี่น้องเล่นหืดขึ้นคอเลย เนี่ยครับ อยู่ที่รกมากๆเลย หลังไม่ใหญ่มากครับแต่ก็ได้ลุ้นอยู่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ เนี่ยครับ ต้องฟันให้โน้มลงอย่างเดียวเลยขึ้นไม่ได้แน่ต้นน้อยเดียวต้นเท่าแขน เอ็นลงไปกลางน้ำครับเป็นน้ำด้วย โอ้โหยังไงเนาะเนี่ยน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับขอทำครบก่อน สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ออกมาจะมาเก็บผึ้งที่เจอไว้ไม่เหลือครับสามสี่ลังหายหมดเลย มาเจอตัวกินดอกลำไยครับโอ้โหโด่งขึ้นนู่นเลยครับ ป๊าดสูงเสียดฟ้าเลยโด่งไปนู่น ไปทางทิศตะวันออกนู่นโอ้โหโด่งมาก โด่งลิบเลยพี่น้อง ไปอยู่ไหนเนาะ ตัวเต็มเลยครับกับดอกลำไย ตามเจอหรือเปล่าไม่รู้ ที่เจอไว้ไม่เหลือแล้วหมดสิทธิ์แล้ว เหลือแต่จะต้องหาใหม่ โด่งเป็นโด่งไปเนี่ยครับแถวแถวป่าปาล์มครับแต่มันโด่งลิบเลย ไม่รู้จะทิ้งตัวในป่าปาล์มหรือเปล่า ไปอีกแล้ว โอ้โหไปเป็นแถวเลยเดี๋ยวดูดูก่อนไปกรงไหน โอ้ไปตรงนี้ครับ ไปตรงมือผมชี้นี่เป็นแถวเลย ไปอยู่ไหนหนอ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีกแล้ว โอ้โด่งไปนู่นก็ไป โอ้ไปทั่วสารทิศเลยพี่น้อง เดี๋ยวดูเส้นนี้ก่อน เส้นนี้ไปแถวยอดยูคาแล้วหาย เดี๋ยวไปตามเส้นนี้กันดีกว่าครับ โอ้โหโด่งไปทั่วสารทิศเลยจะตามหาเจอหรือเปล่าเนี่ยมันโด่ง มั่วตัวไปหมดตัวเต็มเลยครับพี่น้อง สักครู่ครับเดี๋ยวไปตามสายนี้ดีกว่าทั้งหลังและที่บินไปเนี่ยครับ ที่โด่งไปในไปป่ายูคาเนี่ยครับ เดี๋ยวตามเส้นนี้กันดีกว่า ไปครับ โอ้โหกว่าจะตามเจอพี่น้องเล่นหืดขึ้นคอเลย เนี่ยครับ อยู่ที่รกมากๆเลย หลังไม่ใหญ่มากครับแต่ก็ได้ลุ้นอยู่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ โอ้โหอยู่ต้น เอายากนะมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว สีลำบากสักหน่อย โอ้โหอยู่ต้นโค้งเข้าไปต้องฟัน ต้องฟันให้โน้มลงอย่างเดียวเลยครับเนี่ย อือเนี่ยครับ ต้องฟันให้โน้มลงอย่างเดียวเลยขึ้นไม่ได้แน่ต้นน้อยเดียวต้นเท่าแขน เอ็นลงไปกลางน้ำครับเป็นน้ำด้วย โอ้โหยังไงเนาะเนี่ยน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับขอทำครบก่อน ไปไงดีเนี่ย กระเดือบขึ้นก็กลัวจะหักแน่ๆเลยต้นเนี้ยครับต้นน้อยเดียวเนี่ยเท่าแขน เดี๋ยวฟันดีกว่าครับเดี๋ยวสักครู่ครับทำครบก่อน อยู่ซะอือหืออย่างโหดเลย เนี่ยครับ อือหือ ต้องฟันยังไงเดี๋ยวขอฟันล้นใส่ก่อน ฟันถึงหรือเปล่าถึงแล้ว โอ้พอได้อยู่ครับ มีหลังอ่อนอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวดู อ๋อ ทำไมข้างบนมีรอยปาดวะ ไม่ใช่รอยปาดรอยน้ำไอ้น้ำหวานขาดไอ้รอยผึ้งหลังขาด โอ้มีหลังอยู่ครับพี่น้องครับ ปัญหาที่จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยต้องฟันลงแล้วมั้ง โอ้น้ำหวานก็ พอได้อยู่ โอ้น้ำหวานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยโอ้ผึ้งหลังขาดครับ หลังบนขาดเป็นสองก้อนนะ เดี๋ยวสักครู่ครับขอเดาะต้นลงก่อนดูที่ว่าจะ ไหนตกน้ำหรือเปล่าไม่รู้ สักครู่ครับ โอ้โหกว่าจะได้พี่น้อง น้ำหวาน เลยน้อยนึงครับ หลังเก่านี่ร้อยหลังขาดแน่เลยแล้วมาทำใหม่ เดี๋ยวสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องก่อน ขอปาดครับ โอ้ทุลักทุเลมากเลยครับ เดี๋ยว ขอปาดก่อน อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจน โอ้ทุลักทุเลเลยผึ้งรังนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมกล้องใหม่ก่อนมุมกล้องไม่ดีซะละ สักครู่ครับเดี๋ยวหามุมกล้องใหม่ก่อน ได้มุมนี้แหละ เอามีดทิ้งไหนซะแล้ว นั่นเนี่ย เอามีดทิ้งไปไหนแล้วหามีดไม่เจอแล้วทีนี้ โอ้สักครู่ครับเดี๋ยวหามีดไม่เจอมีดทิ้งไหนไม่รู้ แม่เอามีดปักไว้ข้างหลังหาไม่เจอ เราขอปาดก้อนน้ำหวานครับ น้ำหวานมีสองก้อน ประมาณถึงขวดหรือเปล่า โอ้ย น้ำหวานพอๆไม่สวยเลย น้ำหวานไม่สวยไม่สวยเลย ก้อนแรก มีสองก้อนครับก้อนที่สอง โอ้ก้อนนี้ โอ้ ได้น้อยนึงครับไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ลำบากอยู่ ไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวออกกันครับไปหาที่ใหม่กัน ไปหาที่ใหม่กันครับเรียบร้อยครับไปออกกันครับ โอ้โหสงสัยจะเป็นผึ้งเข้าใหม่ซะแล้วครับพี่น้อง มาเริ่มเลย โอ้โหนู่นนะครับ เนี่ยครับซุ่มอยู่เนี่ยครับ อืม เสียดายครับเข้าใหม่ซะแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมครับไปดูฝั่งนู้นกัน โอ้ แตกครับ ผึ้งแตกผึ้งแตกเอ๊ะทำไมถึงแตกใส่ สาเหตุอะไรครับแตกลืมเลย ไว้ให้ดูใกล้ๆสักหน่อย เอ๊ะทำไมผึ้งแตกลืมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูสักครู่ครับ โอ้แตกใส่ผีเสื้อครับผีเสื้อไปกวน ปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับยังไม่เป็นครับ ไปครับสักไปก็หาที่อื่นกันต่อครับไปครับ